6 ผลไม้ตัวช่วยการขับถ่าย 1 ฝรั่งไม่เพียงแต่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง แต่ฝรั่งยังเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูงมากอีกด้วย ที่ทำให้การขับถ่ายเนี่ยง่ายขึ้น 2 มะม่วงดิบผลไม้ที่หาได้ง่าย และเป็นผลไม้แก้ท้องผูกได้อย่างดี มากกว่านั้นเนี่ยยังมีวิตามินซีและวิตามิน A ที่สูง 3 มะละกอเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูงและหาทานได้ง่ายมากด้วยเช่นกัน มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อลำไส้ เช่นเบต้าแคโรทีนและเอนไซม์ที่ช่วยย่อยปรับสมดุลระบบการขับถ่ายได้อย่างดี 4 สับปะรดใยอาหารในสับปะรดช่วยแก้ท้องผูก เป็นอีกหนึ่งผลไม้ช่วยการขับถ่ายที่หาได้ง่ายอีกมากด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยเอนไซม์โบรมีเลนที่ช่วยเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร 5 สับปะรดขับสารพิษออกจากร่างกาย แก้ปัญหาลำไส้ ลดอาการท้องผูกพร้อมทั้งยังช่วยในการขับถ่ายให้เป็นปกติ 6 มะขามจะช่วยทำให้ลำไส้บิดตัวและขับถ่ายได้สะดวกขึ้น อีกทั้งมีสารที่ช่วยในการขจัดเมือกมัน หรือตะกันที่เกาะอยู่ตามผนังลำไส้ ใครเห็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ